ห้า เคล็ดลับในการสมัครงานไปทำงานประเทศอิสราเอลมีอะไรบ้าง ถ้ารู้รับรองผ่านแน่นอน แต่ถ้าไม่รู้ ตกแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งน้องๆต้องสามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษกับนายจ้างได้ และที่สำคัญถ้าใครได้ภาษาฮิบรูด้วย รับรองผ่านแน่นอน ข้อที่สองน้องๆต้องมีประสบการณ์ตรงกับที่นายจ้างต้องการ แต่ถ้าประสบการณ์ไม่ตรง ก็ควรที่จะศึกษาเทคนิคการทำงานของตำแหน่งนั้นๆ แล้วนำมา present ให้นายจ้างเห็นว่าเรามีประสบการณ์ ตรง แต่ถ้าไม่สามารถที่จะ หาหรือศึกษาได้ ก็ควรที่จะเข้ามาฝึกอบรมที่ศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน ตามที่บริษัทจัดหางานกำหนด ข้อที่สาม การจัดเตรียมเอกสารสมัครงานภาษาอังกฤษ ให้ตรงกับตำแหน่งที่นายจ้างเปิดรับสมัครในครั้งนี้ใบผ่านงาน และยุคนี้สมัยนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือคลิปวิดีโอการทำงานของตัวเราให้ตรงกับตำแหน่งที่นายจ้างต้องการ ใครมีคลิปวิดีโอรับรองได้เปรียบ มีโอกาสสอบผ่านแน่นอน ข้อที่สี่ต้องรู้ความต้องการของนายจ้าง เขามีความต้องการคนงานแบบไหน เช่น ผู้หญิงหรือผู้ชาย น้ำหนักส่วนสูงกำหนดไหม อายุขั้นต่ำเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ วุฒิการศึกษาต้องการหรือไม่ และที่สำคัญต้องรู้ว่าเขาต้องการทดสอบอะไร ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถที่จะทำตามที่เขาต้องการได้ รับรองสอบผ่านแน่นอน ข้อที่ห้า น้องๆทุกคนต้องมีความอดทนในการสัมภาษณ์งาน ต้องรู้ว่าศูนย์สอบเขาเปิดประตูให้เข้าไปนั่งหรือไปยืนจองคิวเนี่ยตั้งแต่กี่โมงตีอะไรให้เราไปเป็นหัวแถวคิวต้นๆ ต้องรู้ว่าเขาจะยื่นเอกสารแบบไหนตอนไหนและที่สำคัญต้องรอสอบสัมภาษณ์ให้ได้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานกี่ชั่วโมงกี่วัน ถ้าสอบสัมภาษณ์ผ่านไปต่อ ถ้าสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านให้ยื่นเอกสาร สมัครงานในตำแหน่งอื่น หรือในวันอื่นตามที่นายจ้างกำหนด ให้เราสอบทุกครั้งที่นายจ้างเปิดโอกาส ยื่นทุกรอบที่นายจ้างให้โอกาส แล้วรับรองว่าความอดทนอยู่ตรงไหน ความสำเร็จจะตามมา น้องๆคนไหนที่ต้องการไปอิสราเอลและได้ดูเคล็ดลับทั้ง ห้า วิธีที่พี่วินัยแนะนำในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ต้องการให้พี่วินัยได้ช่วยแนะนำเรื่องอะไรถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และเดี๋ยวพี่วินัยจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย